นักงานประกันสังคมได้ออกประกาศด่วนที่สุดในเรื่องของหลักเกณฑ์ค่าใช้จ่าย กรณีเจอแจกจบโควิด สิบเก้า โดยมีผลตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ลองมาดูในรายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับ สำนักงานประกันสังคมได้ออกหนังสือแจ้งเวียนไปยังผู้อำนวยการสถานพยาบาลประกันสังคมทุกแห่งนะครับ เป็นหนังสือด่วนที่สุดที่วสองห้าสามเจ็ด ลงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องแจ้งหลักเกณฑ์และอัตราบริการทางการแพทย์โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยในรายละเอียดนะครับ คณะกรรมการประกันสังคมและที่ปรึกษาเนี่ยเขาได้มีการประชุมนะครับ ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาได้มีมติเห็นชอบปรับปรุงหลักเกณฑ์ อัตราค่าบริการทางการแพทย์ กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีแนวทางในการจ่ายค่ารักษาพยาบาลดังนี้ หนึ่ง เนี่ย ปรับลดค่าตรวจคัดกรองด้วยวิธี เอ ที เค และ อาร์ ที พี ซี อาร์ สอง ยีน และ สาม ยีน แบบสวอปและน้ำลาย โดยทั้งนี้เนี่ยสำหรับการตรวจคัดกรองด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็ให้อยู่ในดุลพินิจของแพทย์ สอง กรณีผู้ประกันตนที่ได้รับการตรวจคัดกรองด้วยวิธี เอ ที เค ซึ่งผลเป็นบวกในกลุ่มอาการสีเขียว สามารถที่จะเข้าสู่ระบบการดูแลรักษาในที่พักระหว่างรอเข้ารับการรักษาแบบผู้ป่วยในโรงพยาบาล ตรงนี้นะครับในลักษณะของ Home Isolation และการดูแลรักษาในโรงพยาบาลสนามสำหรับการดูแลรักษาและแยกกักในชุมชน Community Isolation สำนักงานประกันสังคมจ่ายชดเชยในลักษณะของการเหมาจ่ายตามที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกำหนด โดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป เว้นแต่กรณีผู้ประกันตนไม่สามารถเข้ารับการรักษาแบบ Home Isolation และ Community Isolation ได้ ให้เข้ารับการรักษาแบบประเภท Hospital สำหรับการรักษา เจ็ด วันในระยะ สอง เดือนนะครับ ก็คือตั้งแต่เดือนมีนาคมถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม กรณีผู้ประกันตนที่ได้รับการตรวจคัดกรองด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ผลเป็นบวก ซึ่งมีความจำเป็นต้องได้รับการดูแลรักษาในโรงพยาบาล ให้ปรับปรุงอัตราค่าห้อง อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล พี พี อี และค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับกระบวนการ อุปกรณ์อื่น เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อระดับเตียง หนึ่งถึงสาม สำนักงานประกันสังคมได้พิจารณาแล้วนะครับ ขอให้สถานพยาบาลเนี่ยให้บริการทางการแพทย์แก่ผู้ประกันตนที่ป่วยด้วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันส สิบเก้า ตามแนวทางเจอแจกจบตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเป็นผู้ป่วยในกลุ่มสีเขียวที่ไม่มีอาการ หรืออาการไม่รุนแรงเนี่ยเข้ารับบริการประเภทผู้ป่วยนอก ในสถานพยาบาลรัฐและเอกชนในระบบประกันสังคมทุกแห่ง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป โดยสำนักงานประกันสังคมจ่ายค่าบริการทางการแพทย์ ให้แก่สถานพยาบาลตามแนวทางที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือกระทรวงสาธารณสุขกำหนดดังนี้ วงเล็บหนึ่ง ค่าบริการดูแลรักษาผู้ป่วยผู้ติดเชื้อที่ไม่มีภาวะเสี่ยงตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดแบบบริการผู้ป่วยนอก จ่ายแบบเหมาจ่ายในอัตรา หนึ่งพัน บาทต่อราย โดยครอบคลุมรายการดังนี้ หนึ่ง ค่าบริการให้คำแนะนำการปฏิบัติตัวในการแยกกักตัวที่บ้าน สอง การให้ยาที่เป็นการรักษาโรคโควิด สิบเก้า ได้แก่ยาฟ้าทลายโจร หรือยาฟาวิพิราเวีย ตามแนวทางของกรมการแพทย์ และยารักษาตามอาการรวมค่าจัดส่งเป็นต้น สาม การประสานติดตามอาการเมื่อให้การดูแลครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง สี่ การจัดระบบส่งต่อเมื่อผู้ป่วยมีอาการเปลี่ยนแปลงจำเป็นที่จะต้องส่งต่อนะครับ ในวงเล็บสอง ค่าบริการสำหรับการให้คำปรึกษาหรือการดูแลรักษาเบื้องต้นเมื่อได้รับคำปรึกษาจากผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หลังให้การดูแลครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงไปแล้ว เมื่อผู้ป่วยมีอาการเปลี่ยนแปลง หรือให้คำปรึกษาอื่นๆ ตรงนี้จ่ายแบบเหมาจ่ายในอัตรา สามร้อย บาทต่อราย สำหรับหน่วยบริการที่ให้การดูแลตามวงเล็บหนึ่ง หรือสิ่งที่ส่งมาด้วยนะครับ ในเรื่องของการแนวทางเจอแจกจบตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการการแพทย์ในการประชุมครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป สำนักงานประกันสังคมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือนะครับ ตรงนี้เป็น หนังสือของสำนักงานประกันสังคมนะครับ ซึ่งได้แจ้งหลักเกณฑ์อัตราค่าบริการทางการแพทย์ กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ แจ้งไปยังผู้อำนวยการสถานพยาบาลประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับ